อ่า สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ยามแลงๆครับพี่น้อง บ้านโนนกอกครับ อู้ร้านค้าหลายครับพี่น้องครับ เพิ่งตื่นนะพี่น้องเด้อกำลังถ่ายคลิป โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องศาสตร์ มาแล้วพี่น้องป้าศาสตร์พี่น้องครับ บรรยากาศยามค่ำๆนะครับผม พาพี่น้องมาเบิงศาสตร์ วันนี้สนุกกันแน่นอนครับกับทีมงานสาวน้อย เพชรบ้านแพง เต็มวงเต็มโซ นำข้อมูลฝากพี่ตอนน้องนะจ๊ะนะจ๊ะ สุดยอด ลูกสาวกำลังเดินทางมา โอ้พูน่ะ ทีมงาน Power by เฮ้อเฮ้อ
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล พบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัย คนรอนี่น้องเป็นห่วงใยทำไมเงียบหายไม่กลับลง จนไปนั่น ไปนั่นคนมาแต่ปีก็มันบ่เห็นพี่ยอนพี่ย้อนขึ้นบ้านยานไทย
ห้ามย้ายเออ
ว่าอยากฟังเห็นส่งคืนนั่นไม่จบชีวิตจังมิดเลย น่าใช่เอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา เท่ากันไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ่ย
ไปไหนอ่ะ
โอ้ยอยู่อุบลยังน่ามาได้นี่
บ่คือมาไกลแท้
โอ้ยมากเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด อุบลหนูปาด
บ่ไกลดอกก็บ้านเจ้า
อยู่อำเภอไหน
เขมราช
อ๋อมาเบิ่งนี่โดยเฉพาะน่ะ
บ่มีธุระน้ำอยู่มาแต่หนองคายเบิ่งโปรแกรมก็เลยห้วยเข้าล็อกพอดีอะ
อ๋อสัตว์ออกมา อ๋อ เอาจัดไปจัดไป
เดี๋ยววันที่เจ็ดไปเบิ่งอีก อยู่ศรีเมืองใหม่
อยู่ไส
เจ็ดมกรา
ศรีเมืองใหม่
แม่น
คณะใด
นี่แหละ
บ้านใด
บ้านนี้หยังหนอ
แม่นบ่มีบ่
ฮะ
มีอยู่บ่ข้อยคือบ่ฮู้
มีเพิ่นเพิ่นไปจ้างอยู่พี่บูนปีก่อนนี่
อ๋อ
จ้างอยู่พี่บูนนั่นอยู่วัดอีหยังนั่น
บ่
วันที่เจ็ดมกรา
สิฮอดนี่บ่
แม่นเบิ่งโปรแกรมแล้ว
โอ้เอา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  สิได้เมื่อบ้านแสดงว่าใกล้บ้าน
นะ
บ้านเขาอยู่ทางน้ำแทงพุ่น
โอ้
น้ำแทงน้ำพกกลางพุ่น
ครับ มาเบิ่งอยู่โอ้ยตอนรถเกิดอุบัติเหตุโอ้ย
เออ เฮ้อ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  ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ มวนๆนะครับมาแรงเด้อ บ่มีหมองอยู่ดอกคนมาแรง บ่มีหมองอยู่ดอกคนมาแรง
ของฟรีเนาะ
เออธรรมดาแหละ แต่จ้างก็หลายอยู่เนาะ
แต่จ้างก็หลายอยู่ซ้ำเว้า
แต่บัตรละร้อยสี่สิบกันแน่นว่าซั่น โอ้สุดยอด
ขึ้นกับบ้านบ้านร้อยยี่สิบบ่บ้านโนนม่วง
ร้อยสี่สิบเลย
นี่นี่ของฟรีเนาะ
เอ้ยลองมึงสิแล้ว
งานเก็บเงินตรงนี้หอดสามพันคนอยู่
<laughs> มีคือเก่าเด้ สองพันสามพันมีคือเก่า ครับพี่น้อง ฮะ ติดบ่ จักแล้วมันลองบ่ถือขี้บ่ติดหรอมั้ง มันลองบ่ถือ ติดก็ปิดเสียงเอา ไปอาบน้ำได้บัดนี้ อุ้ยหาเล่มคอยคืนแล้วพุ่น เบิดสองร้อยกว่าโลบ่อื่นสามร้อยกว่าสองร้อย สุวรรณภูมิพุ่น ร้อยเอ็ด สองสองกว่าอยู่ดอก ดีจ้า อ่ะบรรยากาศสดๆนะครับ วอมาเหรอ วอมาเหรอ ป๊าด บ่พักบ่ผ่อนเลยปะ ย่อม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  สุดยอดเลย จะมันเราขยันเนาะ
มากก็ได้มาไล่เนาะ
บ่ ฮะ
มากก็ได้เงินในท้องลูก
เงินบ่ฟิลอีหลีบ่เนี่ย
ลูกละ ข้างหลังเลยลูกตรงนี้ ตู้ไม่ให้กลาง แม่ แห้งไปแล้ว ข้างหลังเลยลูกเอาสาดแดงไม่เอา
เอาคือนอนสบายแท้ แล้วเวียกแล้วน่ะ
เหลือไฟ เหลือแลนไฟอย่างเดียว
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม